สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดเซฟวัน go นะคะ มาตามรอยรีวิวนะคะ ได้ข่าวว่าที่นี่ของกินอร่อยราคาถูกด้วย เราวันนี้เรามีงบ หนึ่งพันนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หนึ่งพัน บาทเราจะกินได้กี่ร้าน ตามเข้าเรามากันเลยจ้า
สำหรับใครที่นำรถส่วนตัวมานะคะ เขาก็มีลานจอดรถค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว แต่ตกดึกมาที่จอดรถเต็มนะจ๊ะ ขอเตือนไว้ก่อน ส่วนห้องน้ำก็จะอยู่โซนนี้นะจ๊ะ
อืมของกินเยอะ อันนี้คิวยาวหน่อยฮะ ตำสนั่น อากาศร้อนอยู่ฮะตอนนี้บางร้านยัง
มันได้กลิ่นอะไร อันนี้จะเป็นร้านโคตรแมลงทอด
โคตร โคตรแมงทอด
เอารวมได้ใช่ไหมคะ เอาเอาสองอย่างค่ะพี่ เอายำด้วยค่ะ ยำสมุนไพรค่ะ ค่ะพี่กสี
พี่ขออนุญาตถ่ายนะ
ให้เยอะมากเลย
โอ้ได้เยอะครับนี่สามสิบบาทนะครับ อันนี้สองอย่าง
<laughs> ค่ะ ไปชิมกัน
เดี๋ยวอันนี้ด้วยเธอต่อด้วยนี้เลย
ต่อเลยค่ะ
ต่อด้วยเลยอันนี้เลย
อันนี้อันนี้ใช่ไหม
รอนี่นี่นี่หอยทอดหน่อยดิ อยากกินหอยทอดหน่อย
หอยทอด
อ่ะฮะ
ขายยังไงคะ
เออหอยห้าสิบถ้ารวมรวมหมด ห้า
เอาเอาหอยอย่างเดียวค่ะ
สิบ เยอะนะครับ
โอนเริ่มจาก
ก็จะ
ยำ ยำแมลง อืม คือปกติเรากินแต่แบบ
อืม
ทอดไง เออ
อันนี้มี อ่ามีเปรี้ยวมีมะนาว
อืม ดี
อืม
อีก ร้านแรกของเรา
ก็จะมี ตะไคร้กับพริก ร้านแรกนะเนี่ย ให้อยู่นะสามสิบบาท ปกติเราไปงานวัดเนาะ ตักนิดเดียว
ต่อไปหอยทอด
อันนี้ ตอนนี้แปดสิบบาทแล้วเนาะ เนาะ
นี่ห้าสิบบาท
ก็สองอย่างแปดสิบ
เนี่ย อืม
หนึ่งพัน
อันนี้เอาเอาหอยอย่างเดียว มันจะกินยากไหม
เอาละ เทราดเลย
ราดเลยเหรอ
อืม ราดเลย
ทุกคน มากินด้วยกันนะ ถังขยะอยู่ตรงนี้จ้ะ ง่ายมาก
อืม
โอ้ย กรอบมาก
จับดีๆ อืม ก็จะกินยากหน่อย วันนี้เราจะเดินกิน แต่ตอนนี้ <laughs> ยืนกิน อืม น้ำจิ้มอร่อย แป้งกรอบ นะ อืม ได้อยู่
นี่ซอยแรกนะฮะซอยแรกนี่ซอยแรกเลย
ซอยแรกเองเหรอ แล้วจะบอกว่า
เดี๋ยวเราจะเดินทุกซอยวันนี้
แล้วจะบอกว่าคือเขาอ่ะไม่ได้ตั้งประจำนะ พรุ่งนี้มาเอ่อที่เขาอาจจะเปลี่ยนเขาจะหมุนเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ
ไปต่อกันจ้า
จะไปซอยที่สองฮะ เยอะมาก บางร้านยัง ไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะ
กินน้ำลำไย กินน้ำสักแก้ว
น้ำลำไย
เอาน้ำลำไยค่ะ เอาแก้วเล็ก
ก็สั่งแก้วเล็กนะ
แก้วเล็กแก้วเล็ก
ร้านเยอะมาก ลูกชิ้นไหมจัมโบ้ไหมสักไม้ดิ
กินไหม
กิน
อ่ะหนึ่งไม้ เอาไม้หนึ่งค่ะ เอาหมูหรือเนื้อ
ฮะ
เอาหมูหรือเนื้อ
เอาเอาเนื้อครับ
เอาเนื้อค่ะ
เดี๋ยวเราสั่งแซลมอนนะครับ ราคา แซลมอนแปดสิบบาท โอเคอันนี้ซอย
ร้านที่เท่าไหร่แล้วนะ
อันนี้ซอยที่สอง
นี่เพิ่งเริ่มต้นนะเนี่ย นี่เราได้แซลมอนมาแล้ว
อันนี้ซอยที่สองอยู่ อันนี้ลูกชิ้นจัมโบ้ ใหญ่มาก อันนี้เป็นอันนี้เอาเนื้อนะครับ
เอาแกะไม่ได้ เขาก็มีที่นั่งให้นะทุกคน
อืมนี่คือไหม
อืมอยู่ในนั้น แซลมอนดอง ก็ต้องมีพริก
อืม ได้อยู่อร่อย
กระเทียม
ไม่จิ้มอ่ะ
กินก่อนนะ อืม
อันนี้แซลมอน
ข้าวผัดผัก
นะ ก็จะมีประมาณกี่ชิ้นจะกินไปกี่ชิ้น
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ชิ้นละสิบบาท ลองลองแบบ ซอสก่อน อืม ซอสหวานหวาน
มักซีอิ๊วไง
ก็ กระเทียม เดี๋ยวลองจิ้ม
ก็ยัง move on จากแมลง
แต่ก็สดอยู่อร่อยอยู่
ลูกชิ้นเป็นไง
อืม หวานไปเนาะ ซอสเขาซอสหวาน หวานมาก จริง
หวานมากเลยเหรอ
อืม
แต่สำหรับเราเราโอเค
ลำไยอร่อย เจ้านี้อร่อย
อืม
น้ำลำไยก็จะมีหลายเจ้าอยู่นะครับ
ใช่
เอาไก่ต้มนะ
ข้าวมันไก่ต้มกล่องหนึ่งค่ะ
โอ้ให้เยอะมาก ยี่สิบห้าบาทนะครับ เยอะมาก
มา อันนี้ซอยที่สามเราได้ข้าวมันไก่ ราดเลย โอ้ร้อนครับ เดี๋ยวนะ คือเขาก็มีเก้าอี้ให้เรานั่งอยู่นะ ที่นั่งเยอะที่นั่งเยอะ เออ โอ้ เจาะเจาะ ได้กินไหม ข้าวมันไก่ให้น้ำจิ้มเยอะดี เออเป็นน้ำจิ้มไม่ค่อยข้นเนาะ เป็นน้ำเยอะน้ำ ลองกันจ้า
อ่ะป้อน
มา อืม
ได้ไหม
หวาน เนาะ น้ำจิ้มหวาน เห็นได้เยอะ ต่อให้เยอะ ได้เยอะมากยี่ยี่สิบห้าบาท
อืมยี่สิบห้าบาท ก็
ก็โอเคอยู่
ก็กินอิ่มอ่ะ ซอยที่เท่าไหร่แล้วนะ
สี่
ซอยสี่
เอาเงินเหลือเท่าไหร่เนี่ย
โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่ แต่อิ่มแล้วนะเนี่ย
อย่างน้อยหนึ่งซอยต้องต้องมี ต้องได้ของกิน โอ้น้ำผึ้ง
แต่ตอนนี้ได้หัวบัว
โอ้ยำทุกเมนูสามสิบบาท จีบเอาไหม
ลองลอง
เริ่มต้นที่ห้าบาท
ขนมจีบ
อืม สุดยอดครับ
เอาไส้อะไร
หมูสาหร่าย
หมูสาหร่ายหมูล้วน
เอาอย่างละหนึ่งหมดเลย
กุ้งเนาะ เอาอย่างละหนึ่งเลยเหรอ
เดี๋ยวเราจะชิมแบบอย่างละหนึ่ง โอเคครับ
มีหนังไก่กรอบด้วยนะ
หืม
หนังไก่กรอบ
อ๋ออันนี้ก็มีหนังไก่กรอบ ข้าวกุ้ง โอ้ ไส้ทอดแล้วนะพี่ ไส้ทอดไส้ทอด
ไหนไหนไหนเออนี่ไง
เรามีไส้ทอดฮะ
ไส้ทอด
ไส้ทอดอ้าวพวงละยี่สิบ
เอาเท่าไหร่
นะ
เอาเท่า
โอเคอันนี้เขาว่าพวงพวงละยี่สิบสามพวงห้าสิบ
มากินกัน
โอ้ อันนี้ไส้ห้าสิบบาทเยอะมาก
เออ
น้ำจิ้มให้เรา
กินขนมจีบก่อน
ได้มาสองอย่าง
อืม
ต้องกินแบบอันนี้ ต้องกิน
อร่อย ชิมหมดแล้วนะหมูอะ
หืม
ชิมไหมคนละครึ่ง คนละครึ่งนะ
ได้อยู่
ไม่ต้องครึ่ง
น้ำจิ้มอร่อย มาเอาเอานี้ สลับกัน กินไปกี่อย่างละ
โอ้ย
ถึงสิบยัง
ถึงยัง
ยังเนาะโอ้นี้นี่ อันนี้หมูไข่เค็ม ไข่เค็มนี่ อร่อยอยู่เจ้านี้
ทุเรียน
สัก
สักหน่อยไหม
กินละ
เอาไหม สุก
กินทุเรียนหน่อยฮะ
เอาแบบไหนมาดู
หยิบไปหนึ่ง
หยิบไปหนึ่ง อันไหน
อันเนี้ย
อันนี้เหรอ
เออ สองคนละคนละหนึ่งไง
อ่ะอันนี้ก็ได้ค่ะค่ะ
ร้อยสามสิบหก นี่ราคาถูกมาก
เดี๋ยว
อืม
ช่วยหยิบหน่อย
อันนี้ปีกเต็มแปดบาท
เอาพอไหมเนี่ย
นี่ราคาสิบหกบาท เอาเบอร์รี่
เอานี้ค่ะ ราสเบอร์รี่นะคะ ค่ะไหนคะ
กล่องนี้เลย กล่องหน้านี้เลย
กล่องนี้
โอ้กล่องละหกสิบดูราคาด้วยครับ ยอดครับ อันนี้ อันนี้เนื้อ เอามาอย่างละหนึ่งเลยเธอ
เอาอย่างละหนึ่งค่ะ
โอ้อันนี้ห้าบาทนะครับ
แบงค์อยู่
โอเคครับ
ทุกคนคนเยอะมาก เราเลยต้อง เอามากินบนรถจ้ะ บนรถก็ได้เนาะ อันนี้กะลอจีคุณยาย
อันนี้อะไร
หยิบเอาเลยจ้า
ลองแบบ ไก่ทอด
ชิ้นละห้าบาท
ถูกจริง อันนี้ปีกเต็มนะ แปดบาท
อืม
อืม อร่อย
อืม
ของนี้อร่อย ขายไปได้ไง
ยิ่งเย็นคนยิ่งเยอะอะตอนเรามายังแบบเออพอมีที่นั่งเนาะ มีอะไรอีกอ่ะ
มีเนื้อ
อืม อืม
มีเนื้อไม้ละห้าบาท
เอาเลยค่ะ
ขายไปได้ยังไง
ของถูกจริง
ถูกจริงครับ
แล้วเดี๋ยวเรามา
หนึ่ง หนึ่งพันอ่ะสองคนกินกินไม่หมดกินยังไงก็ไม่หมด
เดี๋ยวเรามานับกันว่า
ดู
จะมาเท่าไหร่
ไม้ละห้าบาทเนื้อนะ ขายมันได้ยังไง
เป็นไง อืมมันได้หมูกรอบ
อืมหมูกรอบหกสิบ ก็ถูกนะ
มีให้น้ำจิ้มสองน้ำจิ้มนี่ค่ะ นี่ทุกคน
เยอะนะหมูกรอบ
หมูกรอบมีน้ำจิ้มสองอย่าง โอ้ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
อืม
หนามาก
ดีสวยจัง
อี
อืม ใช้มือใช้มือน้อง
มันก็ต้อง เออ
ชิมดิกรอบไหม อืม ก็แต่เจ๋งจริงหกสิบบาท
อืม
ขายถูกจริงตลาดเนี้ย ต้องมาต้องมา
อืม
สีดำ ซอสดำ
น้ำจิ้มซีฟู้ดสิ อืม กรอบนะ แลแล ของชอบเด็กอ้วนก็มา ทุเรียนขีดละเท่าไหร่
ห้าสิบเก้าอันนี้คือนิ่มสุกนิ่ม
สุกนิ่มโอ้ แหมรีบเลยนะ
เอาเอาเอาเล็กลง ก็ไม่นิ่มนะ
ใช่
อืม อืม ชื่นใจ
ดี อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อย
อืม
แล้วก็ต่อด้วยอันนี้สุดท้ายละ อะไรนะ
อะไรบลูเบอร์รี่
โอ้ อย่างนี้เลยนะ อืม เปรี้ยว
ยัง move on จากทุเรียนไม่ได้
ๆอร่อยดี แนะนำ แวะซื้อกลับบ้านด้วยฮะอร่อย
เขาบอกว่าแช่ตู้เย็นไม่ได้ มา เรามาดูกันว่า เงินหนึ่งพัน เราเหลือกี่บาท โอ้โห เดี๋ยวจ้า
นี่ขนาดกินไปเยอะมากนะเนี่ย
คืออิ่มมาก แล้วก็แบบยังเดินได้ไม่ทั่วด้วยนะ เหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สามร้อยหกสิบบาท แต่แบบพุงจะแตกอะทุกคน ยังไงก็ลองมาเดินตามเราได้นะคะ มีร้านอร่อยอร่อยเยอะเลย แล้วก็ จะบอกว่าบางทีร้านนี้เราบอกว่าไม่อร่อย แต่ว่า มันอาจจะอร่อยสำหรับหลายๆคนก็ได้เนาะ ก็มาลองเดินเล่นกันนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเลย บ๊ายบาย เออ